กล่อง400ใช่ป่ะ2กล่อง780 3กล่องยิ่งลดอีก4กล่องยิ่งลดอีกค่ะเจนุกมีแต่ rate ราคาแบบขายปลีกลูกค้าปลีกนะคะยิ่งซื้อถูกยิ่งซื้อหลายกล่องยิ่งลด ต้องไปสระผมแล้วหลายวันแล้วไม่ได้ไปสระหัวเน่าหมดแล้วเนี่ย อามา ฮานอยวันนี้เจน่าจะให้รุดมาเดี๋ยวขอดูก่อนว่าแชร์ถึงยัง ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีรีบเข้าได้เลยนะมาแป๊บหนึ่ง1,000แชร์มา ทุกคนเดี๋ยวดูนะตัวแรกที่เจนุกให้ใช่ปะ แป๊บนึงนะ มา ตื่นจ้า มาโอเคแป๊บหนึ่งนะ มาใบแรกนะคะใบแรก ที่เจนุกให้เลยตอนแรกคือ705นะ705ที่เจนุกให้ไปวันแรกนะคะคือ705นะคะ มาอันนี้คือ705นะคะที่เจนุกให้705ค่ะ1 1 2 3 4 5นะให้ไปแล้วนะ แล้วใบที่2คือใบบวงสรวง3ตัวค่ะดู capture นะ capture 752กับ405ดูดีๆนะ อันนี้คือเจ๊ไปขอบวงสรวงมาเมื่อวานนะเลขเมื่อวาน 752และ405นะคะงวดนี้เจ๊ขอเน้นเป็น3ตัวเป็นหลัก ขอเน้นเป็น3ตัวเป็นหลักค่ะ นะคะ ดูนะ ดูนะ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  หลายคนอาจจะมองเป็น4 2 5ใช่ค่ะ ดูอันนี้ดูนะดูนะคะเจ๊เน้น3ตัวนะ เลขบวงสรวงปู่กับย่าคำชะโนดนะคะ752 405นะคะดูนะเดี๋ยวจะบอกว่าบางคนไม่เห็นนะ แล้วก็ใบเลข2ตัวนี่ค่ะ capture 040516060715แค่นี้ อันนี้คือเลข2ตัวเจ๊ก็ซอยออกมาตัดเล่นให้นะคะ ใบน้ำเงิน5 4 3 2 1 0ดู capture ก่อน capture ก่อน มีแต่เลข3ตัวเป็นหลักนะคะบอกกันนะ เดี๋ยวเลขความฝัน มาเดี๋ยวเขียนให้ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีรีบกดเข้าได้เลยค่ะ540ออกดาวโจน กลุ่มฟรีรีบกดเข้านะ มา งวดนี้เจนุกชอบ0กับ4จริงๆอันนี้ร่วมกันได้นะ เอามา5 4 3 2 1 0นะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะอ่ะ นะคะเจนุกก็จะอันนี้คือใบน้ำเงินนะคะก็ตัดเล่นไม้แล้วมี40 50 16 60 60 7 15นะคะก็ อันนี้425เหตุเกิด มาจากนี่ค่ะ เจ๊จริงๆอ่ะจุดได้42452แต่มองผิดเป็น752เลยเอามาใส่ใบฝันแทนนะคะ หลายคนบอกเจ๊มันคือ452นะ คะแล้วก็405เห็นปะ นะคะ เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นะคะก็ ที่เจนุให้ก็คือมี750แล้วก็เลขทูปก็คือเจเน้น3ตัวถ้าใครชอบ3ตัวตามแต่3ตัวมีตัดเล่นก็คือเอาที่ให้750ที่ให้อะไรเอามาซอยให้ในใบน้ำเงินนะคะแค่นั้นจบ ก็ลุ้นเอานะทุกคนไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ ถามว่าเจนุก งวดนี้จะชอบอะไรจะชอบ เลข0กับเลข4และด้านจุดทูปได้40504 405ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ มานะคะก็ประมาณนี้ โอเคนะใครไม่ทันนะคะก็ แจ้งได้